สาเหตุนะครับที่ลูกสาวคนโตมักทะเลาะกับแม่นะครับใครมีปัญหาแบบนี้บ้างครับเป็นลูกคนโตของบ้านนะครับแล้วก็แม่ก็มักจะชอบทะเลาะชอบบ่นชอบว่านะครับแต่พอเป็นน้องคนเล็กนะครับก็จะไม่มีปัญหาแม่จะเข้าข้างนะครับเอะอะอะไรก็จะต้องพึ่งพี่นะครับแต่เวลามีอะไรจะให้ก็จะให้น้องก่อนนะครับแล้วก็ทำให้เราก็มีอาการน้อยใจนะครับแล้วก็ชอบมีปากเสียงกับแม่แล้วรู้สึกว่าแม่ไม่รักนะครับวันนี้ผมจะมาอธิบายครับว่าทำไมนะครับคนที่เป็นลูกคนโตมักจะถูกแม่หยุมหัวนะครับหรือว่ามีปัญหากับแม่บ่อยๆครับข้อที่1นะครับเพราะว่าลูกสาวคนโตเนี่ยจะเป็นคนที่พ่อรักที่สุดนะครับตอนที่แต่งงานใหม่ๆเนี่ยตัวพ่อหรือเป็นสามีเนี่ยก็จะรักภรรยาตัวเองนะครับแต่ในวินาทีที่ลูกสาวคลอดมาครับความรักเนี่ยจะถูกจัดลำดับใหม่นะครับจากภรรยากลายเป็นลูกสาวคนโตนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือภรรยาก็จะรู้สึกเด็กคนนี้จะได้รับความรักนะครับโดยไร้เงื่อนไขจากผู้ชายนะครับที่เขารักมากที่สุดในบ้านนะครับซึ่งจะทำให้เขารู้สึกถูกแย่งความรักจากสาวคนนี้นะครับเพราะว่าเป็นธรรมชาตินะครับที่ผู้ชายนะครับเวลาเขารักผู้หญิงโดยเฉพาะผู้หญิงที่มาจากสายเลือดของเขาเขาจะรักมากเป็นพิเศษครับเขาจะรู้สึกไม่ได้สงสัยในความรักหรืออะไรก็ตามครับและเป็นธรรมดานะครับที่เวลาคนไหนที่เขารู้สึกรักรู้สึกปลอดภัยรู้สึกอะไรเขาก็จะไม่ตั้งคำถามหรืออะไรก็ตามในขณะเดียวกันภรรยาเวลาทำอะไรผิดก็จะโดนว่าโดนดุโดนตำหนินะครับก็จะทำให้รู้สึกน้อยใจจากสามีได้แล้วก็จะจับได้ว่าตั้งแต่ลูกสาวเกิดขึ้นมาเนี่ยก็ความรักที่ได้รับจากสามีก็น้อยลงนะครับถูกเพิกเฉยนะครับข้อที่2ครับเป็นผู้หญิงที่มาแบ่งความเป็นคนสำคัญจากแม่นะครับเป็นธรรมดานะครับที่ผู้หญิงเนี่ยเวลาเขาอยู่เขาจะเหมือนเป็นผึ้งครับมีความเป็นนางพญาประจำบ้านนะครับแต่ปัญหาก็คือว่าลูกสาวคนโตเนี่ยเวลาคลอดมาเนี่ยจากที่เขาได้รับความรักจากพ่อหรือสามีมากที่สุดในบ้านนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็จะมาแย่งชิงความเป็นนางพญาในบ้านอะไรที่เขาไม่พอใจเขาก็จะกล้าเถียงเพราะฉะนั้นนะครับหลายๆครั้งนะครับการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนะครับพอเป็นลูกสาวคนโตตัดสินใจนะครับก็พ่อก็จะมาเชื่อลูกสาวคนโตนะครับมากกว่าแม่นะครับหรือบางครั้งที่เวลาลูกทำอะไรผิดนะครับแล้วแม่มาว่านะครับพ่อก็จะเข้าข้างลูกสาวคนโตเป็นพิเศษนะครับเพราะฉะนั้นปกตินะครับนางพญาในแต่ละรังก็จะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับแล้วคนไหนที่ได้รับการสนับสนุนจากพ่อคนนั้นก็จะได้เป็นนางพญาเพราะฉะนั้นจากคนคุณแม่ที่เคยเป็นนางพญาในบ้านนะครับพอมีลูกสาวคนโตขึ้นมาลูกสาวคนโตก็จะทำตัวเป็นนางพญาก็จะทำให้ทั้งสองอาจจะไม่ถูกกันในระดับจิตใต้สำนึกนะครับข้อที่3ครับเป็นผู้หญิงที่กล้างัดกับแม่มากที่สุดครับเพราะว่าสาเหตุเกิดจากการที่เขารู้สึกว่าเขาเป็นที่รักของพ่อและรักแบบไร้เงื่อนไขแล้วก็พ่อก็ตามใจทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งแรกนะครับเขาก็จะเริ่มมีความเป็นแบบมัสคูลีนสูงครับก็คือเป็นคนที่กล้าที่จะงัดกับแม่ครับแล้วทุกครั้งที่เขาทะเลาะหรืองัดกับแม่เขาจะไม่กลัวนะครับเพราะเขารู้สึกว่ามีพ่อสนับสนุนเขานะครับก็เขาก็จะทะเลาะกับแม่เป็นประจำนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือแม่ก็จะเรียกร้องความเป็นคนสำคัญครับเหมือนกับพยายามไปฟ้องพ่อครับว่าลูกทำผิดอย่างนั้นอย่างนี้ครับต้องการให้พ่อเห็นว่าเนี่ยลูกทำผิดต้องการให้สั่งสอนจริงๆแล้วก็คือ ทั้งสองต้องการเอาชนะกันนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือก็จะมีปัญหาในระยะยาวนะครับไม่ว่าบอกอะไรหรือทำอะไรก็จะทะเลาะกันครับถึงแม้ลึกๆทั้งสองคนก็จะรักกันครับยิ่งถ้าเกิดบ้านไหนนะครับที่พ่อเสียไปนะครับลูกคนโตก็จะมาทำหน้าที่ตรงนี้แทนนะครับหรือไม่ก็บ้านไหนนะครับที่พ่อทิ้งไปนะครับคนที่จะมาดูแลแม่ก็คือลูกสาวคนโตนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาความพันกับแม่ของตัวเองนะครับโดยเฉพาะลูกคนโตพอเรามีลูกเราก็จะกลายเป็นมีปัญหากับลูกสาวของเรานะครับหลายคนนะครับมีปัญหากับลูกสาวมีปัญหากับแม่ส่งผลให้ลูกสาวกลายเป็นซึมเศร้าในระยะยาวนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาตรงนี้ก็อย่าปล่อยไว้นะครับเพราะว่าปัญหาของความสัมพันธ์เนี่ยเวลาเรามีใครคนใดคนหนึ่งเราก็จะมีกับทุกคนคนนี้มีปัญหาความสัมพันธ์กับแม่ก็จะมีปัญหาความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าที่เป็นผู้หญิงหรือถ้ามีลูกสาวก็จะมีปัญหากับลูกสาวโดยเฉพาะลูกสาวคนโตนะครับและสุดท้ายก็จะทำให้ชีวิตก็ไม่มีความสุขนะครับบางทีก็อาจจะป่วยเป็นโรคบางทีก็อาจจะเป็นคนขี้โมโหบางทีก็อาจจะเป็นคนที่มีปัญหาทางการเงินหรืออะไรก็ตามครับใครสนใจก็สามารถใช้การ coaching เพื่อปลดล็อกความสัมพันธ์กับแม่ครับเพราะจริงๆแล้วลึกๆนะครับทั้งแม่และลูกสาวคนโตทั้งสองคนก็คือเป็นด้านแต่ละด้านของเหรียญครับแต่ทั้งสองก็เป็นคนที่รักกันครับในวินาทีที่ทั้งสองคนนะครับเริ่มยอมรับกันและกันนะครับเราก็จะกลายเป็นคนที่สมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับใครสนใจก็พิมพ์ PC ได้เลยครับรักและห่วงใยสวัสดีครับ